บ้านแขมเหนือ บ้านเฮามีความมั่นคงทางอาหารค่ะ
บ้านแขมเหนือของเฮามีการคัดแยกขยะครับ ทุกครัวเรือนครับ
บ้านแขมเหนือเรามีถนนสายวัฒนธรรม ทุกวันที่ 10 ของเดือน ขอเชิญมาเยือนค่ะ
บ้านแขมเหนือ เรามีถนนสายสุขภาพค่ะ
บ้านหนูมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เชิญมาเยี่ยมชมได้นะคะ
บ้านแขมเหนือหมู่ที่ 7 เป็นหนึ่งใน 8 หมู่บ้านของตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มีระยะทางห่างจากที่ว่าการอำเภอพิบูลมังสาหารประมาณ 29 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 40 นาที มีผู้ที่อาศัยอยู่จริงตามข้อมูลจปฐปี 2565 จำนวน 180 ครัวเรือน และมีประชากรจำนวน 661 คน เป็นชาย 325 คน และเป็นหญิง 336 คน บ้านแขมเหนือมีพื้นที่ทั้งหมด 5.9 ตารางกิโลเมตร โดยมีทิศเหนือติดกับบ้านเม็ก หมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัวฮี ทิศตะวันออกติดกับบ้านอ่างหินน้อย หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแขม ทิศตะวันตกติดกับบ้านดุกอึ่ง หมู่ที่ 6 ตำบลหนองบัวฮี และทิศใต้ติดกับบ้านแขมใต้ หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านแขม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร มีอาชีพเสริมด้วยการทำการประมง ค้าขาย และรับจ้างทั่วไป
ผมนายณัฐวัฒน์ บุญงาม อายุ 52 ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแขมเหนือ
นายณัฐวัฒน์ บุญงาม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านแขมเหนือ เมื่อปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเป็นเวลารวมกว่า 5 ปี ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแขมเหนือ นายณัฐวัฒน์ บุญงาม ได้ยึดมั่นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และขยายผลแนวคิดไปสู่ชาวบ้านแขมเหนือทุกครัวเรือน จนทำให้ชาวบ้านแขมเหนือ สามารถน้อมนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตเรื่อยมา นายณัฐวัฒน์ บุญงาม ยึดหลักในการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวทางที่ว่า ครูพาทำผู้นำต้องทำก่อน จนเกิดผลสัมฤทธิ์ในการพัฒนาหมู่บ้านแขมเหนือ ที่สาธารณชนเห็นเป็นประจักษ์ดังนี้ การขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารทุกครัวเรือน และทุกครัวเรือนเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกันทั้งหมู่บ้าน เกิดเป็นชุมชนที่มีความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน
ค่ะ การปลูกพืชมีความมั่นคงทางอาหารนี่มันสิดีคือปลอดสาร แล้วเฮาก็บ่ได้ซื้อผักกินตามตลาด เพราะว่าตามตลาดมันเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาใส่สารหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ
การขับเคลื่อนการคัดแยกขยะทุกครัวเรือน และทุกครัวเรือนเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกันทั้งหมู่บ้าน เกิดเป็นชุมชนกำจัดขยะครบวงจร การขับเคลื่อนถนนสายวัฒนธรรมให้เป็นเครื่องมือหลักในการปลูกจิตสำนึก สร้างชุมชนแห่งคุณธรรม เชื่อมโยงสู่การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน การขับเคลื่อนถนนสายสุขภาพให้เป็นเครื่องมือหลักในการสร้างสุขภาวะที่ดีแก่ทุกครัวเรือน เชื่อมโยงสู่การสร้างชุมชนแห่งสุขภาพดีทุกช่วงวัย การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนบุญงาม ให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้เพื่อสร้างวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับสาธารณชนทั่วไปทุกเพศวัย จากการที่นายณัฐวัฒน์บุญงาม ผู้ใหญ่บ้านแขมเหนือ ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาหมู่บ้านแขมเหนืออย่างต่อเนื่อง พร้อมกับทีมงานผู้นำชุมชน และชาวบ้านแขมเหนือทุกคน จึงทำให้ชาวบ้านแขมเหนือ มีความอยู่ดีกินดี ผู้คนมีจิตอาสา รู้รักสามัคคี ฮักแพงแบ่งปัน เกิดเป็นชุมชนแห่งความอุดมสุข สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน